เฮ้ยมาเล่นมันย้ายไปเล่นเครื่องอื่นมันย้ายไปเล่นเครื่องอื่นมันย้ายไปเล่นเครื่องอื่นเฮ้ยอีกตัวนึงฆ่าฆ่าฆ่า มันบังคับสี่เครื่องไอ้บีน่ะ ไอ้บีนบีนบีน
ว่า
มึงเห็นบ้านไอ้นี่ปะ มึงเห็นบ้านบ้านบ้านโผล่ปะ
บ้านไหน เออ
ไอ้บ้านบ้านเดี่ยวโง่ๆอ่ะที่มันอยู่ใต้ระหว่างกลางอ่ะ
เออ
มามึงกับกูดิที่บ้านเนี้ย
โอ้
ลงมา
วัดใจปืนเกิน
มาดิ
ใจกันเจ้า
เอาเป้า
ลาลา
กูท้าเนี่ย
แป๊บนึงผมเรียกพวกก่อน
เฮ้ยเรียกผู้เหี้ยอะไรหนึ่งหนึ่ง ดูสิว่าจะแน่จะแค่ไหน โอเน็กซู เริ่มหกโมงครับ เฮ้ยจริงๆมันจะห้าโมงนี่หว่าเหี้ยหรือเทสนี่จบลงหรือพักดีวะ เล่นมาสองชั่วโมงอะจริงเล่นเยอะไม่ดี
พี่เน้นขับรถให้ยิงครับพี่เน้นวิ่งให้ยิงหน่อยครับ
เออเออไป training เดี๋ยวนะ
ครับพี่
อะไรอะไรมึงมาวิ่งยิงอะไรอันนี้ทีมกู
อ่ะก็ถ้าสมมติแค่นี้ห่วงก็เดี๋ยวห่วงเหมือนกันถ้างั้นก็เดี๋ยว
กันเราเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวนับแล้วกดพร้อมกันนะน้องจะได้ห้องเดียวกัน training อะ ไอ้บีนเอาวะเนี่ยไอ้บ้านน้ำเงินมึงเห็นปะไอ้ไม่ใช่บ้านน้ำเงินดิมึงมึงมองไม่เห็น
ไม่ต้องต้องมีปืนนะ
ไอ้บ้านข้างโกดังอ่ะบีน
ก็บ้านโกดังปะล่ะ
โกดังเหรอ
ไม่เอางี้เอาไม่เอางี้บ้านพี่ไก่เนี่ยจบจบ
อ่ะดิ อ่าบ้านไกลมากาลาดหรือโกดังกาลาดหรือโกดัง
เอาโกดัง
พี่โฟกได้ยินไหมครับ
โกดังครับผมได้ยินครับ
เอ่อ
เสียงเพลงเธอเจ้าเจ้า
ตอนนี้ลงด้านในยังไม่มาเหรอครับ
อ๋อครับลงลงลงนั้นยังไม่มาเลยครับพี่
เก่า แนวรอเฝ้าน้ำพา
มันเนาะเนาะคือ
โอเคเดี๋ยวให้รบกวนให้ตัวลงนั้นเข้าเข้ามาในนี้แล้ว test เปิดกล้องทุกคนด้วยนะครับ
เป็นเธอคอยมองดู มัน
ได้ครับอ๋อเปิดกล้องในดิสใช่ไหมครับพี่
แต่จอยเคียง
ครับผมครับพี่เฟิร์สเอ่อพี่โฟกขอบคุณครับ
ครับโอ โอเคครับสวัสดีครับ
ดูแลเพียงคอยเฝ้าดูให้รักกลายเป็นศรัทธา
แหมกูก็นึกว่าทีมงานให้กูมาปิดกล้องไงแต่กูรีบปิดกล้องเลย <laughs> กูรีบปิดจอเลยแต่ตอนทีมงานเข้ามาพี่พกสวัสดีครับได้ยินไหมครับกูปิดจอก่อนเลยแต่
ใช่เหรอ
เออสรุปเขาให้มันให้ on Disc สรุปต้อง on Disc เหมือนเดิมเว้ยเหมือนจะเก็บภาพบรรยากาศอะตอนจบ
สวัสดีครับพี่
โกดังใช่ไหมบีนโกดังนะ
ครับ โกดังพี่โฟก
เด้ ไม่ลงแบบ survival เลยปืนก็
อ่ายังเลยครับพี่
ไว้อยู่ที่ step เลย
เดี๋ยวผมเปิดกล้องให้ได้ไหมครับ
โลกเลยเฮีย
คนอื่นยังนอนกันอยู่
สัปดาห์นี้กี่ไก่การันตีเหรอผมว่าสามไก่ต้องต้องมีครับสัปดาห์ละสามไก่เพื่อจะเอาแชมป์
ก็เดี๋ยวปัดสักแป๊บนึงครับพี่ ครับขอบคุณครับ
week อะสามไก่ขั้นต่ำนะ ไหนดูดิว่าสไตล์การโดดบุรีรัมย์มันจะแบบว่าเฟี้ยว
พี่โฟกกดกี่โมงวะ
ขนาดไหน เย็ดแม่อย่างเยอะเลยสัส
กดกี่โมงพี่โฟ ก
Microphone muted.
พี่เน้นพี่เน้นพี่เน้น
โฟก
พี่เน้นลงมาลุมที่ mark สามผมไอ้เจมส์
กูคุยกับใครอ่ะ
ไอ้เจมส์มาลุม mark สามลุมไอ้บิน mark สามเจมส์ลงลุมลุมลุมไอ้เบนเออมาแล้ว
โดดยังโกดังนะ
โดดแล้วโกดังนะชัวร์นะมึงชัวร์เปล่า
เออ
เออ
ตัว
ไหนวะไม่เห็นมึงมาจริงไหมเนี่ยไหนวะเนี่ยไหนอะเฮ้ยมันมีไอ้บีนมึงมามึงมาสี่เลยเหรอ
ไม่ได้มันต้อง
ไอ้บีนไอ้ไอ้บีนมึงเล่นพวกเหรอ
แมวมาแมวแมว
อ๋อกด
เออเออกระไปเออ
ของกูกดติดตามไว้เหมือนกันกูกดติดตามไว้เหมือนกัน
โอ้มีคนลงมากระดาษใครอ่ะ
ไม่รู้อ๋อพี่กดติดตามไว้ทีมพี่คนอื่นไม่อยู่
ไอ้ปื้มเอาไอ้ปื้มเอา
ฆ่ามันพี่พี่เดนลุมมันพี่ไอ้บีนอยู่ไหนเนี่ยมึงลงจริงปะเนี่ย
มาสองผม
อะไรนะเจมส์
สองผมบ้านนี้
อ๋อ เออไว้เอ้ยลงกูดิ มันไม่มีสัจจะในหมู่โจรไอ้น้อง
เฮ้ยมันมีมันมีเสียงนี้มันมีเสียง
เฮ้ยมาเล่นมันย้ายไปเล่นเครื่องอื่นมันย้ายไปเล่นเครื่องอื่นมันย้ายไปเล่นเครื่องอื่นเฮ้ยอีกตัวนึงฆ่าฆ่าฆ่า มันบังคับสี่เครื่องไอ้บีน่ะ อยู่ไหนวะพี่เดน
ไม่รู้ไม่รู้ยิงมา
เฮ้ยมันมันหนีมันงงรอมันหนีไปกาลาดด้วยมันหนีไปบ้านล่างวะไอสัตว์กูว่าชัวร์เลยกูว่าบ้านนี้ว่ะกูว่ามาร์คสามว่ะ ไม่ใช่ว่ะ
ได้บวกว่ะ
ไม่ใช่ว่ะ จะบินเหล็กตัวนึงมา หวั่นไส้หวั่นไส้ พี่เนมยิงใครอ่ะ
ไอ้บินอยู่ไหนเนี่ย
ไอเจมคูณแปดเจมบ้านพี่เจม
ไอ้นะ
คูณแปด เหลือ
เอาดิไปเอาเดี๋ยวไปเอา
บ้านอะไรพี่ ออกเลย
What the fuck หยอกเล่นพี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่น
น้ำมันเนี่ย
ไอบีนไปไหนแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งอุตส่าห์เหี้ยสงสารน้องมันว่ะมันอุตส่าห์พาเพื่อนติดตามมาด้วยอ่ะ
แค่อยู่ข้างนอก พักของถามว่าของมันไม่ชัวร์เหมือนได้ยินอ่ะ วะ
แล้วแม่งแม่งพูดแบบว่า ไอ้แมวมาเลยแมว เฮ้ยซ้ายมือพี่เน็ต
พี่นัทหาพี่นัทหากันโต๊ะเขาจะตอบชั้นสอง
บ้าเหรอพี่เอามันไอ้พี่พี่เอามัน
ที่ของขึ้นได้เลยไม่มีอะไร
ผมแทงให้
มึงเกะกะกู
ผม
มึงไม่ได้ให้กู
ผมแทงผมแทงให้ เฮ้ยได้ปืนพี่ครับผมเอาดิ เอาดิ
เอ้ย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 
เอ้ยมาดิมา ไอ้บินมึงเหลี่ยมจังวะ
กระจอก
พี่ขาดขึ้นไปแทงเว้ย ไอ้บินมึงเหลี่ยมจังวะบอกว่าหนึ่งหนึ่งอะ
อ้าวก็หนึ่งหนึ่งไงหรือไม่หนึ่งหนึ่งผมคนเดียวเนี่ย
เอาเอามาสี่ตัวเมื่อกี้พี่เลยต้องเอาทีมพี่มาสำรองไว้ก่อน
โอ้ยเย็ดแม่แล้วมาโอ้โหแม่งไม่ได้สตูดิโอที่ตัวพีทไอ้สัตว์
ตอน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 มึงตายนี่คือมึงลุกเปลี่ยนเครื่องเลยวะ
เอ้ยแม่ โอ้ยเชี่ย
ปั่นจัด
แม่เล่นสี่เครื่องเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
เหนื่อยอะเหนื่อยอะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยเย็ดแม่ก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาแล้วคอมอยู่ไกลแต่ละคนไอ้สัตว์
พ่อแม่งห่วงกูเหลือเกิน ห่วงหลุดแชมป์
นี่ไอดีไอดีไอดีไก่ยังไงครับ
ไอ้เหี้ยแล้ว setting ใครแต่ละคนเก็บปืนไม่ได้อีกไอ้สัตว์
Setting ไม่เหมือนกันนะ
เออ
เนี่ยเราต้องแชมป์พี่แนน
ขาดไปแทงขาดไปแทง
หัว
เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวไป training แล้วคุณผู้ชม training สักสิบนาทีพอผมเดี๋ยวเราไม่ต้องพัก
พี่โฟมาเล่นเทนนิสก่อนพี่มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่เดี๋ยวรอพี่เน้นก่อน
เราเราแข่งกี่โมงนะพี่
เราแข่งหกโมงน้องแต่ว่าห้าโมงครึ่งมึงต้องเข้าห้องแล้วอะ
ต้องอาบน้ำก่อนดีกว่าทั้งนั้น